สวัสดีครับพบกับนายเอกอีกแล้วครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories ครับวันนี้พบกับนิสสันเทอร่าอีกหนึ่งคันนะครับมาจากสระบุรี ก็เจอปัญหาฝาท้ายไฟฟ้าเสียเปิดไม่ขึ้นเปิดแล้วค้างนะครับ คันนี้เจอการคือเปิดไม่ขึ้นเลยกดเปิดแล้วฝาประตูเด้งออกมาแต่ไม่ยกให้นะครับเนื่องจากตัวโช้คมีปัญหา ตอนนี้เราก็จับการเปลี่ยนชุดใหม่ให้เรียบร้อยนะครับของ Dr.Door เปิดปิดได้สามรูปแบบนะครับลูกค้าไม่เอาเซ็นเซอร์เท้าก็จะเปิดเซ็นเซอร์เท้าก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ เปิดปิดจากรีโมทเดิมกด unlock สามครั้งเป็นจังหวะนะครับ อย่ากดรัวนะฮะ รถก็จะปลดล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายเด้งขึ้นมาให้แบบนี้ครับ ของ Dr.Door มีความทนทานปิดนุ่มปิดเงียบนะครับ อ่า ปิดลงมาแบบ soft close สุดๆนะฮะฟัง นี่ครับไม่กระแทกเลย ตำแหน่งที่สองก็จะเป็นมือกดเปิดเดิมนะครับ กดเปิดได้เลย ชุดนะครับเปลี่ยนใหม่ยกชุดตัวชุดโช้ค กรบนสวิตช์ตัว กล่องคุมสายไฟทั้งหมดนะครับเปลี่ยนใหม่ กดปิด ปิดแบบนุ่มแบบเงียบมากๆนะครับแบบ soft close เลยทีเดียว สวิตช์ด้านในรถก็อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนวิธีการกดเป็นแบบ safety นะคุณต้องกดค้างไว้ของเดิมเป็นการกดแล้วติดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการกดผิดได้นะครับทำให้ฝาท้ายเปิด ตัวนี้ต้องกดค้างเท่านั้นนะครับถึงจะทำงาน กดปิดก็กดค้างเช่นกันครับ โอ้โหเป็นไงครับเสียงนุ่มมากนะครับปิดนุ่มปิดเงียบมากเลย ก็ เรียบร้อยนะครับลูกลูกลูกค้าที่สนใจติดตั้งนะครับฝาท้ายไฟฟ้าไม่ว่าจะในนิสสันเทอร่าหรือรถรุ่นอื่นๆนะครับ ปาเจโร่ ฟอร์จูเนอร์ มิวเอ็กซ์ ฮอนด้านะครับเราก็สามารถติดตั้งได้นะครับ สนใจติดต่อได้เอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับหน้าร้านเราอยู่ทวีวัฒนาซอยเก้านะครับหรือเข้าทางพุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มนมสิบแปดก็ได้ครับ ขอบคุณพี่ดีมากครับมาจากสระบุรีนะครับ เข้ามาทำธุระในกรุงเทพก็เลยเข้ามานัดงานเราติดตั้งเราไปด้วยเลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ